จะทำใส่กระเทียมใส่ พวก ซอส หมักไปก่อนแล้วก็จะเอาไป ปิ้งกินข้าวเย็น มันต้องยัดให้เข้าเนื้อสักหน่อย ฝากกดติดตามรักไทยหาด้วยนะครับ แล้วกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ติดตามกันเยอะๆไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วคนดูหายหมดแล้ว ขออนุญาตใช้มือเปล่าเลยไปเดี๋ยวไปดูที่เตา ไปข้างหลังกัน อ่ะดูนี่ครับนี่นะ นี่จะเป็น
เอาเอาเข้าได้เอาเข้าตามซอกป่ะ
นี่ยัดเข้าไปตามซอกตามอะไรแล้วครับ นี่เนาะ ถ้าอยากถ้าใครอยากจะ อ่าทำตามก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีไม่เมื่อกี้ไม่ได้ทำสูตรให้ดูเนาะเพราะว่า
นี่
ก็ทำแบบบ้านๆเราอ่ะอยากจะใส่อะไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปนะครับ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินอ่ะ กินได้ไม่ได้ก็ต้องกิน พอซื้อมาเสียตังค์ละ
เตาเล็กใช่ไหมถึงถึงตัดปลาครึ่งตัว
เตามันเล็ก คนหั่น มันเห็นเตามันเล็กมันเลยตัดแค่นี้นี่นี่ดูดูแต่ไฟก็แรงไปหน่อย ไฟจะแรงไป ไว้ข้างๆก่อนเนาะ พ่อกินข้าวยังพ่อ เนี่ยรอเนี่ย รักไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย โอ้ยกลิ่นหอมเริ่มมาแล้วแค่ใส่ไฟเนี่ย มาดูครับมาดู พ่อกินข้าวอะไรพ่อ ครับกระเทียมออกมางี้เลยครับนี่กระเทียมออก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องรักพายเฮฮานะ พอดีต้องเปลี่ยนชื่อช่องครับพอดี อ่า มีเรื่องนิดๆหน่อยๆในช่องเนาะก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับ อ้าวมาดูกันต่อนี่น่าจะได้พอได้
แม่ใส่ไม่ใส่ตรงกลางด้วย
อืม มันทำไมมันติดอ่ะ
ก็ติดเองก็รีบรีบนั่นมันนะ ต้องปล่อยมันก่อน
มาดูกันว่าจะสุกไหมครับ ปลาดุกตัวเล็กหน่อย พอดีมันแถวบ้าน มันไม่ค่อยมีนะครับปลาดุกตัวใหญ่ๆไปแรงเนาะเอาออกก่อนเนาะ
ไฟแรง
ไฟแรงไปอีกอ่ะพี่น้องที่ดูเถอะ
ไม่เอาที่ตักเอา มันนั่นมา
ไหนลองไปดูที่ตักดิ
ตัก
มา ปั๊บ นี่เลยนะครับนี่เลยปลาดุกปลาดุก ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับประมาณ อ่าน่าจะ พอดีเขาซื้อมาสองตัวน่าจะครึ่งโลนะครับ นี่เนาะ นี่เราก่อไฟไว้ อันนี้ทำแบบบ้านๆเนาะนี่หลังบ้านผมนะครับทำแบบบ้านๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรักพายเฮฮาด้วยนะครับ เอาเองปิ้งเลยอะ น่าจะถนัดหน่อย ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เร่งไหมเดี๋ยวเขาปิ้งเองก็ได้มา โอ้ยไอ้นั้น อือหือ ขี้เถ้าค่อยๆวางดิ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อจะกินได้ไม่ได้นะครับ ว่าลืมเอาน้ำมันมาราดราดก่อน
ราดมาราดไหมอะ
ฮะ
มาราดไหมอะ
ไม่มันนั่นไงมันไม่ติด ไม่งั้นหนังมันจะติดหมด
มีแต่เขาถู
เออแต่มันก็เบาหน่อยแล้ว
ไฟมันแรงเฉย
อืม อ่ามาดูครับชิ้นต่อไปจะวางละ วาบ
กลิ่นหอมอ่ะ
อืมกลิ่นหอมชื่นใจเลยครับ น้อง เดี๋ยววันหลังจะทำทำสูตรให้ดู วันนี้พอดีมันรีบมันจะมืดแล้ว
ไม่เอาหางใส่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เอาหางนั้นออก เอาไว้ให้ลมบิน กลิ่นหอม หิวข้าวแล้ว กลิ่นออก
ดีเพิ่งกลับจากทำงานนะครับพอดีก็เลย ว่าจะ อ่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะก็เลยทำคลิปปิ้งปลาพอดีเลยทำกับข้าวเย็นนะครับ อาจจะไม่สวยหน่อย ออกไปไหนก็ไม่ได้เลยช่วงนี้ โอ้ยไม่วะ เฮ้ยหนังมันลอกอ่ะ
อย่าบอก ก็ ไฟมันยังแรง
หืมผม ใส่ได้เลยเนาะ
เอาขี้เถ้าใส่ยังอ่ะ
ไม่ได้ใส่
งั้นก็ค่อยๆ ปิ้งปิ้งกับขอบๆนะ ค่อยๆเละหมดแล้ว
ไม่น่ากินเลย ท่านผู้ชมครับอันนี้ไม่น่ากินเท่าไหร่ ได้ยิน
กลับบ่อย
มันไม่น่ากินเท่าไหร่ตั้งกล้องดีๆเลย โอ้โหคนถือกล้องก็ถือไปเรื่อยเปื่อยเลยครับถือไปเรื่อยเลย
ก็มัวดูปลา
มาเองมาปิ้งไหม จะถ่ายให้
<laughs>
มา เอาคนที่เขา เคยปิ้งดีกว่าถือเรามาเป็นมือกล้องแทน อ่า
ไหม้หมดแล้วเนี่ย
เขากลับสิ เรากินเองไม่เป็นไรหรอกไม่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 ก็กินได้หมดแหละ นี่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 ดูดู ดูหน้าตาคนปิ้ง
อืม
เมื่อกี้ผมปิ้งเละไปเองแหละครับ พอดีมัน
โอ้ร้อน
ผสมกับเราไม่ค่อยไม่เคยด้วยเนาะครับแต่ว่ากลิ่นหอมมากนะ กลิ่นหอมนะครับแต่โอ้โหปลาดูดิดูไม่ได้เลยท่านผู้ชม เละไปโจ๊กเลย
ปิ้งกลับบ่อยอ่ะ
ไหม้เลยหางเหิงไหม้เลย
ไม่ขึ้นมาไหน
โอ้โห อันนี้อันนี้ทำกินแบบบ้านๆนะครับไม่ได้อ่า อ่าไปทำไปให้ใครกินนะครับเพราะเราเราเราทำกินเองมันอาจจะไหม้มั่งอะไรมั่งก็ ก็น่าจะกินได้อยู่ โอ้ควัน เนี่ยว่าแต่ผมเห็นไหม พอดีไฟมันแรงมากเลย อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูตอนอ่าใกล้ๆจะเสร็จนะครับ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้อ่า
นี่
ขออ่าพักคลิปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนใกล้จะเสร็จ
อืม
ปั๊บ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับนี่โอ้โหดูหน้าตา พ่อลองไหมพ่อ ดูนะครับหน้าตานะครับ <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลย
ไฟแรง
โอ้ ปะไปดูน้ำจิ้ม พ่อเดี๋ยวรับมาเก็บของให้เด้อ
น้ำจิ้มทำยัง
ทีหลังไปดูน้ำจิ้มก่อน ดูดูดูแม่ทำอะไรอ่ะ มือกล้องถ่ายดิแม่ทำอะไรน่ะ ถามดิแม่ทำอะไรน่ะ
ทำไรแม่
มา เดี๋ยวมาดู ทำน้ำจิ้ม อ่าเราจะเอาน้ำจิ้มอะไรดี
พริกเจียวอยู่ข้างในตู้เย็น
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
แล้วแต่ จะพริกป่นก็ได้แล้วแต่
พริกป่นดีกว่าเองไปเอาพริกป่นให้เขาไป
พริกป่นอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเอาพริกป่นให้เขาก่อน อ่านี่นะครับฉง โอ้โหดูแต่ก็โอ้โหน่ากินนะครับท่านผู้ชมน่ากินมาก อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องรักพายเฮฮาด้วยนะครับ กด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ปั๊บ โอ้ดูบรรยากาศบรรยากาศในบ้านนะครับ ปั๊บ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 
เอาผักไปตกแต่ง
มาเดี๋ยว คราวนี้เดี๋ยวให้เขาทำไอ้นี้ดีกว่า มีข้าวคั่วไหม
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
มีเปล่าวะ
ถามแม่ มีข้าวคั่วไหมอ่ะเดี๋ยวเองถ่ายเขาอ่ะ ถามแม่ดิว่ามีข้าวคั่วปะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ช่องอ่ารักพาเฮฮานะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมผมก็อ่า
ยิงยำเมื่อวานหมดเลย
พาทำดูปลาปิ้งเนาะพอดีทำกับข้าวเย็นด้วยนะครับ ก็เลยอ่า <laughs> มันรวมอ่าพอดีออกไปถ่ายคลิปอะไรก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยเออไหนๆก็ ปิ้งปลาแล้วเราก็ เราก็เลยทำการถ่ายคลิปพร้อมเลยนะครับถ้าอันไหนไม่ดีตรงไหนก็คอมเมนต์มาตักมาเตือนกันได้นะครับผมจะได้เอามาปรับปรุงใหม่เนาะ แต่ยังไงก็ให้พี่น้องช่วยติดตามผมด้วยนะครับอ่าผมจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวน้ำจิ้มค่อยว่ากัน นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดูทีหลังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Oh, Yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days.